มันต้องลองอะค่ะซื้อไปก่อนตัวน้อยๆอ่าไปก่อนลองก่อนนะสวัสดีค่ะ ดูก่อนได้เลยค่ะ เออได้ ได้ลองได้
สวัสดีครับสวัสดีครับ ดูได้ก่อนนะครับ <laughs> นี่คือเอ่อ คำพูดของแม่ค้านะครับผมพ่อค้าแม่ค้านะครับผม นะครับ วันนี้พามาเดินตลาด สัมมกรนะครับเพื่อนๆครับว่ามา มา ชมนะครับว่ามีอะไรบ้างครับอ่าร้านนี้ก็จะเป็นสปาเกตตี้นะครับยำขนมจีนข้าวผัดปลาสลิดหมี่ภูเก็ตนะครับผม ผักโขมชีสนะครับผมนี่ครับ อ่าแล้วก็เป็นร้านผลไม้เยอะเลยนะครับ โซนสองแผงห้าสองสามนะครับผมร้านผลไม้นะครับผม สแกนจ่ายได้นะครับผม สแกนจ่ายได้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นมีหมูนะครับหมูสดๆนะครับผมแล้วก็สับปะรด สับปะรดห้วยมุ่นนะครับผมอ่าน้ำเปล่านะครับผมอุตรดิตถ์นะครับผม หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบนะครับส้มลำไย แก้วมังกรนะครับองุ่นนะครับฝรั่งนะครับผม
มามาพี่นัทพี่นัท
ทุเรียนนะครับผม
ค่ะได้เบอร์โทรเดี๋ยวหนูส่งให้
อ่าทุลงทุเรียนมีหมดเลยนะครับทุเรียนทุเรียนทุเรียนนะครับ อ่าครับ อ่าเป็นผักเพื่อสุขภาพนะครับผมปลอดสารพิษนะครับผมร้านนี้นะครับผม ผักปลอดสารพิษ ผักปลอดสารเขาค้อผักปลอดสารสารพิษเขาค้อเพชรบูรณ์นะครับผม นะครับมาโดยตรงนะครับผม นี่ก็ร้านข้าวแกงครับผม
เหมือนกันเหมือนกันกินได้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข้าวหมกไก่ร้อนร้อน
<laughs> ข้าวหมกไก่ขุนแดดนะครับอ่า
วันนี้ได้ดี กินฟรีก็ได้
ขอบคุณมากครับแนะนำมาร้านนี้เลยนะครับ อ่านะครับผม